น้องเอาพระเลยมาปล่อยครับ เชิญเลยครับ
ว่าให้พี่ดูพระหน่อยพี่พระพ่อผม
อุ้ยน้องอย่างนี้ไม่ต้องตีกล้องแล้วมั้ง
ทำไมอ่ะ
พระนี้มันเก๊กระจอก เก๊ดูง่ายเลยน้อง
เก๊เลยเหรอ
คืออย่างนี้พี่แนะนำแล้วกันปกติเล่นพระมันต้องใช้ความรู้
ไม่คือ คือพ่อผมให้ผมมาไง ใช่ป่ะ แล้วพ่อผมให้ตลอด พี่บอกพระเก๊เหรอ
ผมก็ดูตามพระผมผมดูพระผมไม่ได้ดูว่าใครได้มายังไงพี่
เฮ้ยพี่พูดงี้ไม่ได้ดิพระพ่อผมของจริง
ก็ผมดูพระพระมันไม่ดีเหรอพี่
เฮ้ยพี่ตีเก๊ไม่ได้ดิ
อ๋อไม่เกี่ยวผมดูพระพระไม่ดีก็ไม่ดีคือการเก็บพระมันต้องมีความรู้ถ้าเก็บแบบนี้ก็เรียบร้อย เจ๊งทุกคน เก๊ก็จอกเก๊ดูง่ายเลยน้อง เก็บแบบนี้เจ๊งทุกคน
แล้วในร้านแท้เหรอ
อ๋อพระผมแท้ทำไมอะผมรับ
ผมรู้ได้ไง
อ๋อผมรับประกันตัวเองอะ
ผมก็รับประกันไง
อ่ะถ้าคุณปล่อย
เฮ้ยคุยไม่รู้เรื่องว่ะ
ไม่ถ้าปล่อยข้างนอกมีคนซื้อก็ไปซื้อ
เฮ้ยพูดดีๆก็ได้
ไม่ก็ไปปล่อยข้างนอกดิ
เฮ้ยคุณ
ถ้ามันแท้ก็ไปปล่อยข้างนอกมีคนซื้อก็ขายเข้าไป
ก็ได้เดี๋ยวเจอกันเฮ้ยออกมาเลยออกมาเลย
เม้ง เม้งมีเรื่องเว้ยเม้ง
ครับมีอะไรครับพี่
เฮ้ยตัวตัวผมดีกว่า
ไม่ไม่มาคุยคุยเรื่องพระ
เฮ้ยคุณพูดพระเก๊ได้ไง เอามีเรื่องเหรอ
ไม่ผมเจอเยอะอย่างเงี้ย
เอาเจอกันได้ดิ เฮ้ย บิ๊ก ไอ้เหี้ยบอกพระกูเก๊สัตว์
ไปมึงเหรอ มึงเหรอ พระกูหัวใจมึงแท้กูจักว่าแท้ฮะ มึงเหรอหรือมึงใช่ไหม
ใจเย็นพี่ใจเย็นผมดูพระตามหน้าพระพี่
มึงดูหน้ามึงอยู่เนี่ยฮะ เนี่ยดูใกล้ๆเนี่ยเนี่ยดูดิชัดไหมฮะ พี่อ่ะไอ้เสื้อสวยว่ะขอใส่ได้ป่ะไอ้กูชอบเสื้อมันหนูกลับมา
เฮ้ยน้องใจเย็น
ไหม
เฮ้ยน้องใจเย็นน้อง
น้องอะไรมึงรู้ได้ไงว่ากูน้องฮะฮะมึงรู้ได้ไง ฮะ
ตรงนี้พี่เจอบ่อยเลย
เออเจออะไรเจออะไรไหนบอกมาหน่อยเล่าให้ฟังหน่อยเป็นไง
ใจเย็น
แท้ยัง
ฮะไหนบอกดิ
แท้เปล่า
เสื้อมึงสวยเหมือนกันนี่หว่า
มึงถอดเลยพี่
ถอด
มึงมึง
มึงถอดดีๆอะ
เฮ้ยญาติใจเย็นเลย ใจเย็น
เชี่ยมึงถอดเสื้อไอ้สัส
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ไงล่ะเพื่อน
ไม่รู้จักเหรอ
ไอ้พุทธนี่เพื่อนมึงเหรอ
พูดผมจำได้คุณชื่อโจนาสตอนเรียน
เอาชื่อโจนัสเหรอ
ชื่อโจนัสครับ
เอ้าแล้วบอกชื่อพุทธเฮ้ยชื่อวงการเราอ่ะ
ชื่อพุทธครับ
เอ้างั้นผมก็แหลมมาดิ
อ่ะพี่บิ๊กพี่บิ๊กเหรอเนี่ย
อ่าใช่ครับสวัสดี
เอา
เฮ้ย
พี่บิ๊กโอ้พี่บิ๊กสวัสดี
พี่สวัสดี
พี่แหลมสวัสดี
เฮ้ยสวัสดีครับพี่พี่เอ็มเฮ้ย ดูคลิปอยู่
ติดตามอยู่พี่
ครับผม
แกล้งผมอีกแล้วพี่อ่ะ
เฮ้ย
โหมาแกล้งผมตกใจหมดเลย
เฮ้ยนี่แท้เปล่า
เท่าไหร่พี่
พระเหรอ
กรอบอะพี่เท่าไหร่ฮะ
สองร้อยพอแล้วพี่
อุ้ย
ค่ารถเมล์
อ้าวจบ อ้าว ไม่มีอะไรแท้ใช่ไหม
หมดเลย
อ่า
ของปลอม
แต่แต่พวกกูนี่เพื่อนแท้มึงใช่ไหม
โอเคจับมือ
โอเคแค่นั้นแหละโอเค
พี่บิ๊ก
อ่า
พี่แหลม
แค่นั้นแหละ
เพื่อนนั้นแหละที่แท้
โอเคครับ ขอบคุณมากเลยพี่ไหนๆวันนี้พวกพี่มาแล้วผมขออนุญาตสัมภาษณ์พี่ได้ไหม
แจ้งวิภาวดีขณะนี้มีเหตุ สองศูนย์ศูนย์กลุ่มวัยรุ่นทะเลาะวิวาท
มีกิจกรรมพิเศษเลยนะฮะไหนๆโถทีมงาน โฟร์คิง มานะครับไม่มีของแจกไม่ได้นะฮะเรามีกิจกรรมมาแจกนะครับเรามีเสื้อ โฟร์คิง อ่ะตัวที่ผมใส่อยู่เห็นไหมฮะนะครับเป็นเสื้อ โฟร์คิง ภาคสองนะครับก็จะแจกให้สองรางวัลนะครับง่ายๆเลยฮะคำถามผมนะฮะทำไม เราถึงต้องไปดูหนังเรื่อง โฟร์คิง สอง เหตุผลง่ายๆเลยครับคอมเมนต์กันเข้ามาถ้าผมเห็นว่าคอมเมนต์นี้โดนใจผมผมแจกเลยสุ่มแจกสองตัวนะครับก็มี Facebook ตัวหนึ่ง YouTube ตัวหนึ่งคอมเมนต์เข้ามาเยอะนะครับอ่ะแล้วเราไปรับชมกันต่อครับปกติเช่าพระที่ร้านเนี่ยเราก็จะเจอลูกค้าหลายร้อยรูปแบบนะครับแต่วันนี้เนี่ยแบบโชคดีเจอพี่แหลมนะฮะแล้วก็พี่แหลมไปตามพวกมาสุดท้ายพวกที่มาไม่ใช่ใครครับพุทธิพงศ์ครับเพื่อนผมเองเอางี้กันเดี๋ยวผมให้ทั้งสามท่านเนี่ยแนะนำตัวก่อนเอาเริ่มที่พี่พุทธก่อนฮะ
สวัสดีครับผมพุทธิพงษ์นาคทองครับ
ไม่ไม่บอกเป็นอะไรฮะคุณเป็นอะไรฮะ
เป็นผู้กำกับครับ
เด็กตีสเลด ล้อเล่นฮะ อ่ะพี่ต่อไปเลยครับพี่
ครับผมผมแหลมครับเล่นหนังเรื่อง โฟร์คิง กับพี่พุทธเนี่ยครับ
มาเลย
ครับสวัสดีครับผมบิ๊กดีเจละนะครับก็รับบทเป็นญาติเด็กบ้านนะครับในหนังเรื่อง โฟร์คิง ภาคหนึ่งแหละนี่ก็ภาคสองครับ
ไม่เอายาหยีจะกลับกันแล้วเหรอจ๊ะ
พี่บิ๊กเนี่ยต้องลดน้ำหนักลงถึงสิบโลเลยพี่เพื่อจะมาเล่นหนังเรื่องนี้
เรียกว่าลดน้ำหนักเยอะครับมากก็คือสิบกว่าโลครับเพราะว่าต้องเอาให้มันเข้ากับ character ที่เราเป็น มากให้มากขึ้นนะครับ
พี่บิ๊กครับผมผมได้ยินข่าวเรื่องนี้มาว่าปกติพี่บิ๊กเนี่ยไม่เคยถอดแว่นเลยแต่พี่บิ๊กเนี่ยยอมลงทุนหนังเรื่องนี้ถอดแว่นออกแล้วใส่คอนแทคเลนส์
อ๋อ อ๋อใช่ใช่ใช่ครับ ไม่ได้ใส่ครับ
ไม่ใส่ด้วยฮะ
ครับผมสายตาผมสั้นเยอะอะพี่หกร้อยไงพี่มันก็
โอ้หกร้อยเลยพี่
ใช่ถ้าไม่ถอดแว่นมันก็ไม่สมกับเอ่อความเป็น
ใช่ครับ
บทบาทอะครับในยุคนั้นด้วยถ้า
โอ้ครับ
อืม
เด็กบ้านใส่แว่นมาโหดๆผมว่าความน่าเชื่อถือมันจะน้อยลงนะครับ
ครับสุดยอดแล้วพี่บิ๊กครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องถอดแว่นแล้วก็เล่นนะครับ
ต้องบอกว่าบทของพี่บิ๊กนี่สุดยอด
ขอบคุณครับบทบทของพี่พุทธครับ
ผม เอาเอาบทของพี่พุทธโทษทีฮะคือบทบาทที่พี่บิ๊กพี่บิ๊กเล่นเนี่ยโอ้ผมผมอึ้งนะโอ้พี่บิ๊กเล่นแบบสมจริงมากตอนแรกผมผมคิดว่าพี่บิ๊กเนี่ยเหมือนเด็กบ้านจริงๆเลย
ครับผม ขอบคุณครับ อืม
เพราะว่าสไตล์ของพี่บิ๊กอะวิธีการนำเสนอเรื่องอะดำเนินเรื่องอะ
ครับผม ครับ
คือดิบมากเลยพี่คืออันนี้อันนี้อยากทราบจริงนะว่าอย่างพี่พุทธเองนะครับเอ่อไปพบกับพี่บิ๊กยังไงบ้างครับ
ตอนนั้นภาคหนึ่งบิ๊กส่งมาในเพจครับ
ใช่ครับคือเหมือนในเพจเอ่อจะมีการประกาศรับสมัครนักแสดงครับผมแล้วผมเห็นมันเด้งขึ้นมาในในฟีด
ครับ
อ๋อจริงอ่ะ
ผมพอดีใช่พี่ผมก็เลยพิมพ์เข้าไปว่าอยากลองอะไรเงี้ยครับแล้วก็ส่งรูปพอดีมีรุ่นน้องกำลังใส่เสื้อช็อปพอดีก็เลย
โอ้ โอ้โห
ยืมเสื้อช็อปเขามาใส่แล้วก็ส่ง
อ๋อ
ตอนนั้นตอนนั้นคุณตั้งใจเป็นเด็กบ้านหรือตั้งใจเป็นเด็กช่าง
รูปไป ตั้งใจเป็นอะไรก็ได้พี่
อ๋
เอาเหรอ
คืออยากแสดงหนังอยากจะแบบลองลองลองเล่นดูสักครั้งครับ
อ ครับ
อ๋อ
แล้วก็พอดีแบบโพสต์ขึ้นมา
ครับ
อืม
พี่บิ๊ก cast คนเดียวไหม
จริงๆมีคนมา cast เยอะครับแต่วันนั้นพอพอบิ๊กมา cast ปุ๊บก็บอกทางสุรอาผู้ช่วยว่าไม่ต้อง cast อีกแล้ว
จริงไหม
ปิดเลย
พี่บิ๊กคนเดียวเลยเหรอ
ใช่
คุณไม่ให้ทางเลือกคนอื่นเลยฮะ
มีมีมีคนมา cast อยู่เยอะครับ
อ้าวแล้วเมื่อกี้คุณบอกว่าให้คนเดียว
ก็พอหลังจากนั้นอ่ะปิดเลย
เอาพูดดีๆแล้วหนังจะออกแล้วนะเอ้ยหนังจะเข้า
หลังจาก
โทษที ก็สรุปคือเห็นพี่บิ๊กปุ๊บถูกชะตาเลย
ใช่
ชอบเลย
ชอบเลย
สไตล์ดิบๆอย่างนี้
โหเล่นเล่นสุดยอดเลยเกือบท้อแล้วบทเนี้ยจริงๆเพราะว่ามันคนมา
ทำไมฮะ
cast แล้วมันไม่ได้อะครับครับ
มันยากนะจริงๆมันยาก
มันยากมันยากครับ
คือด้วยด้วย character พี่บิ๊กเนาะคือต้องต้องเล่นเหมือนเป็นแบบเหมือนเด็กเด็กบ้านแล้วก็แบบอารมณ์แบบโอ้โหผมว่ามีหลายรูปแบบนะค้ายาด้วย
ใช่
ใช่ครับ
แล้วก็แบบต้องต้องทำ
เสพด้วยครับ
เสพด้วยฮะ
ครับแต่อย่างในภาคแรกจะมีอาการนะครับที่ออกมาเนี่ยครับมันไม่ได้มาจากแค่บุคลิกเอ่อปกติของเขาครับมันมาจากการเอ่อดีดยาอะไรเงี้ยครับ
ครับ อ๋อ
ใช่
ผมผมถามพี่บิ๊กตรงๆนะ
ครับ
อย่าโกรธผมนะ
ครับ
อย่างนี้เราต้องไปลองไหมพี่เพื่อจะได้อินกับครับ
คือจริงๆเราสามารถที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆจากการสังเกตได้ครับ
ครับ
ผมก็มีเพื่อนมีฝูงที่ที่อยู่ในละแวกบ้านเราก็คุยกันแลกเปลี่ยนความรู้แล้วสิ่งที่สำคัญก็คือประสบการณ์ของเขาอะครับ
ไป
อืม
เราสามารถที่จะ
อืม
relate ได้แค่ไหน
สมมุติตัวละครเนี่ย
เราเอามาเชื่อมโยงครับพี่
จากดูดไม้ใช่ไหมก็ไปดูดหมูแทน
ครับ เอา
จริงๆแล้วครับในชีวิตผมครั้งหนึ่งครับผมก็เคยผ่านเรื่องพวกนี้มาเพราะว่าเรามีเพื่อนๆที่อยู่ในแวดวงนี้เราอยู่ในความเจริญที่ไม่เจริญนะครับพี่
อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอ่อต้องเคยผ่านมันมาแต่สิ่งสำคัญคือเรายังเป็นอย่างนั้นอยู่หรือเปล่าแล้วเราเป็นคนที่ดีขึ้นได้หรือเปล่าอันนี้สำคัญมากครับ
อ๋อ โอ้โหอันนี้นี่อันนี้คมมากเลยฮะไอ้ที่มันผ่านไปแล้วอ่ะเก็บให้เป็นประสบการณ์ของเรา
ครับ ครับ
แล้วให้เราทำตัวเราให้ดีขึ้น
ใช่ครับ
แล้วเราก็สอนรุ่นหลังว่าเอ้ยอันนี้ไม่ดีอย่าไปทำ
ใช่ครับเป็นตัวอย่างเลยครับอย่าสอนครับ เพราะคนยุคนี้ไม่ชอบให้ให้
อ๋อครับ
ใช่
สอนครับเราต้องเป็นตัวอย่างให้เขาเห็นครับ
ครับ คือต้องทำให้เขาเห็นเลยพี่บิ๊ก
ใช่ครับทำให้เห็น
อ๋อครับอีกบทบาทหนึ่งของพี่แหลมเลย
ครับ
ภาคแรกผมดูพี่แหลมเนี่ยเห็นพี่แหลมโฉบไปโฉบมาแต่พอพี่แหลมบอกว่ามีอัลบั้มสอง
แล้วเจอกันอัลบั้มหน้านะเพื่อน
ตอนแรกผมคิดว่าพี่จะออกเพลง
ภาคแรกเนี่ย พี่พุทธไปหาผมที่บ้าน
ครับ
ตอนนั้นขายกาแฟอยู่ขายกาแฟอยู่แล้วก็ติดต่อกันมาว่ามีหนังเรื่องโฟคิงเกี่ยวกับเด็กอาชีวะอะไรเงี้ย
อ่าฮะ ครับ
ซึ่งมีความคิดรู้สึกแหยงๆหน่อยว่าเอ๊ะ เราจะไป ไปสนับสนุนอะไรเปล่าทีเนี้ยลองเปิดใจเราก็เปิดใจด้วยว่าเออลองลองก้าวข้ามสิ่งที่เราถนัดไปการเล่นเล่นหนังก็เป็นอะไรที่ท้าทายก็ลองดูจริงๆซีนที่ทำให้ผมประทับใจก็คือซีนที่เข้าไปในคุกที่บ้านเมตตา
ครับ
เพราะนั้นเราไม่เคยเห็นสิ่งเหล่านี้ในชีวิตใช่ป่ะอย่างเด็กอาชีวะเราก็จะเห็นตามท้องถนนว่าเอ้ยถ้าเขาตีกันโหดร้ายไงหรือวิ่งขึ้นมาบนรถเมล์ตอนเราเรียนมัธยมเป็นไง
ครับ
แต่เราไม่เคยเห็นว่าผลเสียเนี่ยหรือว่าหลังจากนั้นอ่ะมีใครไปอยู่
ครับ
ในคุกในตารางบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าโหหนังเรื่องนี้ถ่ายทอดแล้วมันเจ็บปวดผมดูตอนนั้นโหเจออย่างนี้เลยเหรอแล้วผู้ก็บอกจริงโดนตีโดนเตะโดนกระทืบอะไรนั่นน่ะซึ่งเราคิดว่าเฮ้ยถ้าเยาวชนน้องๆได้เห็นมุมเนี้ย
อืม
ก็น่าจะทำให้เห็นได้ว่าอย่าเดินไปเพราะว่ามันมีเหตุและผลลัพธ์มันอาจจะเป็นแบบนี้ นะครับ
พี่พุทธครับ
ครับ
พี่พุทธไม่พูดอะไรหน่อยเลยฮะ
อ่า จริงๆบิ๊กกับพี่แหลมมาพูดไปหมดแล้วครับ งงไหม
งงมากครับ
เราเราแค่เล่าว่าคนที่ล้มในหนังอ่ะมันเป็นยังไงบาดแผลเป็นยังไงคือเล่าให้เขาเห็นนะครับแล้วเขาเขาขึ้นอยู่ว่าเขาจะเรียนรู้ยังไงจะเอาไปใช้ยังไงเนี่ยครับนึกออกไหมครับ
เข้าใจเลยฮะ
ครับเคยล้มมาก่อนไหมครับ
เอาเยอะเลยฮะบาดแผลเต็มเลย
แล้วเวลาคุณล้มเนี่ยคุณคุณกลับมาเป็นตัวเองได้คุณไม่ต้องล้มแล้วต้องเป็นคน
คือพอพอล้มปุ๊บก็เรียนรู้กับความเจ็บ
ใช่ครับ
พอเราเจ็บปุ๊บเราก็รู้อ๋อนี่มันคือความเจ็บนะ
ครับ
แล้วเราก็รีบรักษาตัวเองให้เร็วที่สุดแล้วก็ไม่กลับไปเจ็บอีกครับ
ใช่ ใช่ครับครับก็เหมือนกันนะครับก็
ครับผม
คือหนังเราหนังเราก็ไม่ได้ต้องการทำให้คนแบบต้องมาล้มแบบหนังแต่เราให้รู้ว่าอ่ะเวลาพี่เอ็มล้มอ่ะเป็นยังไงบ้างครับ
That's good. ครับ ขอบคุณมากเลยครับ
พี่เอ็มพี่เอ็มน่าจะเคยทำให้พ่อแม่เสียใจอยู่พี่เอ็มเคยพูดบ่อย
โอ้ยอย่า อย่าพูดเลยครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวร้องอีก
เดี๋ยวแม่ร้องไห้ฮะ
อ๋อครับแต่พี่พี่สาวคุณก็ไม่เบาเหมือนกัน
ครับผม โอ้ยได้นี่ออกรายการครับไม่ได้ฮะเดี๋ยวพี่สาวผมเห็นฮะ สมัยตอนที่เรียนเราก็ไม่เคยเห็นเขาหรอกว่าเออเขาจะมีแววเกี่ยวกับเรื่องทำหนังเลยนะพี่เพราะตัวเขาเองจบจิตวิทยามาพอโตขึ้นเวลาจะคบจะคุยใครมันจะต้องมองหน้าแล้วก็มองแล้วก็เพ่งกระแสกระแสจิตว่าคนนี้ดีไหมคนนี้กูควรคบไหมหลังๆก็เพื่อนไม่เคยคบอยู่คนเดียวคือคนเราพอเรียนเยอะไงพี่แหลมพอเรียนเยอะบางทีมันมันเลอะเลือนพี่แล้วครั้งนี้มันทำอะไรไม่ได้ก็ทำหนังเป็นผู้กำกับลงกับนักแสดงลงกับไอ้เด็กเสิร์ฟน้ำไอ้น้องถือน้ำมาที่บอกเอาน้ำแดงเอาน้ำส้วมมาทำไมใช่ไหม
ครับ
เรียบร้อย ขัดเลยกูเลย บทบาท character ที่พี่แหลมได้รับเนี่ยในครั้งเนี้ยมันมันดุดันไปไหมพี่ผมถามเพิ่มเติม
คือตัวบ่างครับเขามีอะไรในใจเยอะตั้งแต่เด็กมันเลยสะท้อนออกมาในพฤติกรรมตอนโตเขามีพ่อแต่พ่อตายไปยิงตัวตายอันนี้คือ background ของของบ่างบ่างอยู่สลัมแม่ขายยาแม่เสียไปก่อน
ครับ
แล้วพ่อยิงตัวตายตามไปและเห็นคาตาอยู่กับพี่สาวเพราะนั้น เขาคงเหมือนเด็กคนหนึ่งที่ขาด หางเสือขาดหัวเรือที่จะนำทิศทางเขาได้ว่าชีวิตที่ดีควรไปแบบไหนเฮ้ยเขาจะยึดเหนี่ยวกับอะไรได้ในสังคมที่เขาอยู่ก็มีแต่คนที่อาจจะไร้โอกาสขาดโอกาสแล้วมากองรวมกันก็คือสลัม
อืม
ว่า สลัมคลองเตยแต่ทีนี้พอเด็กนั่งรถเมล์ออกจากบ้านไปไกลกว่าเดิมเนี่ยมันเห็นเลย มันเห็นว่ามีชีวิตที่ดีกว่านี้ได้มีคนใส่สูทเดินถนนมีคนขับรถเบนซ์เว้ยมีคนมีตังค์เว้ยมีอะไรเพราะนั้นบ่างเองก็เป็นคนจริงๆก็เป็นคนที่รักดี อยากจะมีชีวิตที่ดี กว่าที่เป็นอยู่เขาก็เลยเลือกที่มาเรียน
ครับ
เรียนอาชีวะเรียนอะไรที่ที่น่าจะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นไปกว่านั้นแต่ไอ้พันธะนี่มันมันหลุดไม่หมดเพราะสุดท้ายกลับบ้านสังคมเดิมๆเพื่อนฝูงมันเหมือนฝนตกขี้หมูไหลอะใช่ไหมพอจับกลุ่มเข้าได้เด็กมีปัญหาจับกลุ่มคุยกันคุยกันรู้เรื่องอะไรเนี่ย
อืม
ครับ
เฮ้ยมึงนู่นนี่ลองกันแล้วอยากมีบทบาทอยากมีตัวตนอยากจะเอาชนะได้อยากจะแสดงพลังออกไปแล้วคนมันมันเจอแต่ความเขาเรียกอะไรรอบตัวมันอันตรายมันเยอะมันก็ต้องป้องกันตัวผมคิดว่าไอ้ความโหดร้ายนั่นน่ะมันน่าสนใจมันเป็นสิ่งที่ทำให้เมื่อนำเสนอไปแล้วเนี่ยมันน่าจะเกิดความเกรงกลัวอ่า
ผมว่ามันเป็นกระจกได้ด้วยนะพี่เป็นเป็นกระจกทำให้เราเห็นว่าสิ่งที่ดีกว่าจะเป็นยังไงได้บ้างผมครับ
ใช่ ถ้าถ้าคุณเลือกทางเนี้ยมันจะเป็นอย่างนี้นะ
อ๋
อ่าแต่หมาย
อืมใช่ครับ
อ
ว่า
เป็นแบบอย่างว่าอย่าทำอย่างนี้นะนั่นคือสาเหตุที่เรามีหนังเนอะพี่พุทธ
อืม ใช่
ครับ
ไม่ใช่ว่าเราฟันกันเรายิงกันเราทำร้ายกันเพื่อจะให้คุณมาทำกันในความเป็นจริง
ครับ
อ่า
เรามีให้เห็นในหนังเพื่อให้คุณเห็นว่าเอ้ยแบบนี้มันไม่ work
ครับ
แต่
อย่างนี้ก็ดูได้ใช่ไหมพี่
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยหมายความว่าเมื่อคุณก่อเหตุนะแต่ถ้าคุณเรียนปกติมันไม่เกี่ยวกัน
อืม
ครับ
ครับเพราะว่าในสถาบันเนี่ยมันมีกิจกรรมหลากหลาย
ครับ
ก็คือเรียน
ครับ
มีวิชามีความรู้เยอะบางคนก็จบไปทำงานดีมากหลายๆคนเป็นเจ้าของกิจการบางคนเป็นอะไรเยอะเลย
ก็จะมีตัวอย่างให้ดูมีทั้งจบไปแล้วก็ได้ดิบได้ดี
อ่า
บางบางคนก็ยังติดวนอยู่ในลูปนั้นที่ยังไปไหนไม่ได้ยังคงหมุนเวียนอยู่อย่างนั้นก็จะมีให้เห็น
อะไรอย่าง อ่า
นี่ผมอยากให้เห็นนะครับคนที่สำเร็จแล้วเห็นถึงความเท่ของคนเหล่านี้มากกว่าการที่ได้เห็นถึงความเท่ของความรุนแรงมากกว่าแล้วเด็กไปทำตามคิดว่ามันเท่เพราะว่าเอ้ยความรุนแรงอะไรเงี้ยแต่อยากจะเห็นว่าเนี่ยพี่ๆที่จบมาเหล่านี้ทุกคนก็
ครับ
ครับ
สามารถเท่ได้ด้วยวิชาชีพด้วยการสร้างสรรค์สิ่งที่ทำอยู่ได้
ครับ ครับ
ครับ
นึกออกไหมครับตั้งแต่ภาคหนึ่งเราก็เห็นที่ใจพี่พุทธมากเพราะว่าเหมือนหนังมันต้องบอกต้องเล่าแต่ว่าคราวนี้คนก็ยัง
ว่า
ครับ
ตีความไปอีกทางเสมอก็พยายามที่จะยืนยันเรื่องนี้เสมอครับก็เจตนา
อ่า อ่าใช่
ครับ
มันสำคัญมาก
ก่อนที่จะขายโปรเจกต์เนี่ยครับมันเดินทางมาประมาณสิบเอ็ดปีครับช่วงเวลาปีที่หนึ่งปีที่สองเนี่ยโดนโดนทางค่ายด่าเรื่องนี้มาเยอะว่ามึงจะเอาหนังเด็กตีกันมา
โห อื
ขายทำอะไรวะโดนบูลลี่ต่างๆนานาเยอะครับซึ่งมันก็เป็นเหมือนกับบาดแผลแบบที่ทำให้เรารู้สึกแบบเสียใจอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แต่แต่เหมือนที่เมื่อกี้ที่คุณเอ็มบอกครับที่ที่บิ๊กบอกครับคือ
ครับ ครับผม
เฮ้ยมึงอะไรไม่มีหรอ
อ่าที่มึงบอก
ครับได้ครับ
ถ้าถ้าบ้านเมืองเราครับคืออันนี้ผมอาจจะแบบ เราเราเราไม่ได้โทษใครนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติเราเราบ้านเมืองเรามีกิจกรรมหรือหาสิ่งต่างๆให้น้องเขาแสดงออก
อืม อืมอืม จริง
ได้ดีกว่านี้มันก็จะมีทางเลือกที่ดีกว่านี้ครับ
ๆผมว่าความเป็นเด็กอ่ะเราเคยเป็นเด็กเราไม่รู้หรอกวันนั้นเราก็เลือกผิดลูกถูก
อืม
เรายังไม่รู้ว่า
เพื่อนเพื่อนไปไหนเราก็ไปตามเพื่อน
เออเรายังไม่รู้ว่าเราคือใครเราจะเป็นอะไรเราก็ลองไปเรื่อยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ถูกถูกครับ
ลองเล่นนู่นเล่นนี่เล่นนี่ไอ้นี่สนุกเราไปต่อไอ้มีเพื่อนเล่นด้วยไว้
ใช่
จริงพี่
ไปต่อถูกป่ะทีนี้ว่า
อืมเรื่องของฮอร์โมนอารมณ์อีกอะไรอีกองค์ประกอบร่วมเยอะครับ
อ่าใช่มันมีมันมีตรงนั้นอยู่
ใช่ครับ
เราต้องทำความเข้าใจเพราะมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องเหมือนที่พี่บอกมีฮอร์โมนด้วยกำลังพุ่งพล่านเลยมันต้องปลดปล่อย
อืม
ครับ
จริงๆอันนี้อันนี้อันนี้ต้องต้องวิเคราะห์เนี่ย
เหลือแค่พื้นที่ที่จะปลดปล่อย
ใช่
อืม
อย่างเมื่อ
ยังไง
ใช่
ก่อนเนี่ย
มากกว่าใช่สำคัญมากเขายังไม่รู้ว่าจะเอาด้านมืดหรืออะไรก็ตามแต่จะไปปลดปล่อยตรงไหนหรือเราจะมี
ใช่ ถูกครับ ใช่
ใช่
พื้นที่ให้เขายังไงได้บ้างครับ
ใช่ อันนี้บิ๊กก็พูดถูก
อย่างบางโรงเรียนเนี่ยหรือบางโรงเรียนก็มีกิจกรรมเยอะ
ครับ
ครับ
ให้นักเรียนได้ปลดปล่อยเห็นไหมว่าจะเป็นมีสนามบอลดีๆให้เขาเตะเล่นกัน
ใช่
อืมอืม
มีบาสมีดนตรีมีอะไรไม่ถูกปิดกั้นถูกไหมครับเพราะนั้นยิ่งปิดกั้นเขาอะเขายิ่งมัน
ใช่ใช่ ใช่
ใช่
เหมือนคุณกรรมอะไรที่มันพร้อมจะปิ้นอะมันก็ไปเรื่อยถูกป่ะเพราะนั้นยิ่งคุณบีบมันยิ่งระเนระนาดเพราะนั้นไม่ได้บอกว่าหนังเรื่องนี้มันจะพลิกอะไรได้ขนาดนั้นหรอกถูกป่ะเพราะเรื่องมันใหญ่แต่ว่าถ้าคนที่มีอำนาจในการที่จะมอบโอกาสอะโอกาสให้เด็กๆเขาได้ใช้ศักยภาพตัวเองใช้พลังของตัวเองเนี่ยได้ปลดปล่อยแล้วก็มองเขาเป็นเด็กที่ไม่รู้
อืม อืม
อืม
แต่คนที่รู้กว่าสร้างพื้นที่ให้เขาเยอะๆที่เขาแสดงออก
ใช่ครับ ใช่
อืม
เขาชอบอะไรให้เราเล่นตีเล่นไป
ใช่
ใช่พี่บางทีเอ่อผู้ใหญ่หรือคนมีอำนาจอาจจะเห็นแบบโครงสร้าง structure เนี่ยกลายเออเป็นวัตถุเกินไปบางทีจนลืมมองความเป็นมนุษย์ว่าแบบเออเนี่ยมนุษย์เขาต้องการอะไรอยู่ประชากรโครงสร้างหลักของทั้งหมดเนี่ย
อืม
ครับ
เขาต้องการอะไรกันแน่อะไรเงี้ยครับผม
อืม
จริงๆหนังเรื่องนี้มันก็เหมือนเป็นเป็นเสียงสะท้อนจากวัยรุ่นแล้วกัน
นิดนึง
ใช่
ทำไมต้องมีกลุ่มเด็กกลุ่มนี้ถ้าบ้านเมืองเราดี
อืม
สังคมดี
อืม
แน่นอนว่าเด็กกลุ่มนี้เนี่ยอาจจะมีลดน้อยลงหรืออาจจะไม่มีก็ได้แต่ด้วยความที่บ้านเราเป็นอย่างนี้ฮะมันเลยต้องมีหนังแบบนี้ขึ้นมา
อืม อืมอืม อืม
คืออย่างบทบาทพี่แหลมที่พี่แหลมรับเนี่ยมันค่อนข้างดุดันเนาะแล้วมันดิบเนาะพี่แล้วเวลาเราเข้าไปเป็นตัวละครนั้นนะพี่เรามันมันมีแบบค้างบ้างไหมพี่
ค้างป่ะ
แบบค้าง
อาจจะมีบ้างก็ได้อาจจะมี
แล้วแล้วพี่ไปลงกับใครอะ
ลง
พุ่งพุ่งกลับลงได้นะพี่
แต่โชคดีพี่แหลมยังมีนี่ไงพี่เล่นดนตรีไงพี่
ลงลงกับตัวเอง อ่าใช่
อ๋อไป
ใช่พี่แหลมเล่นดนตรี
อ๋อไปไปอัด
จริงจริงจริง
ไปอัดกับใส่ไมค์ได้ครับใช่ใช่
อันนั้นน่ะสำคัญเลยจริงๆพวกเราเนี่ยเป็นคนอ่อนโยนตั้งแต่วันเยาว์ใช่โอ้โหโรแมนติกผมโรแมนติก
โหในแต่ในบทดุดันนะพี่
ใช่ผมเสียดายฉาก love scene อย่างเดียว
อืมไม่
เออปลดปล่อย
ไม่ให้พี่เขาเลย ไม่ไม่มี
เดี๋ยวผมถามเลย
ครับ
ผู้หญิงอาชีวะไม่มีอ่ะ
มี
มีมีฮะ
โผล่มาคนเดียว
ครับ
โอ้ตายแล้วไม่มีใครอยากมาหรือเปล่าผู้กำกับบ้ากามอย่างเงี้ยเขาก็เลยไม่อยากยุ่ง
ว่า
เมื่อกี้เมื่อกี้ยังไม่จบพี่พี่แหลมเมื่อกี้
ก็นั่นแหละ
ที่ที่บอกว่าต้องต้องระบายต้องต้องแบบต้องมีพื้นที่ระบาย
คือ ตอนถ่ายหนังก็ ตกกลางคืนก็ไปเล่นดนตรีต่อ
ใช่ครับ
อ๋อเหมือน
บางวันใช่ใช่ใช่
เหมือนพอเราเราเล่นปุ๊บเราอินปุ๊บกลับไปปุ๊บอ๋อ
แต่อันนี้ขอขอเสริมนะครับเพราะว่าเพราะตอนตอนที่พี่แหลมมาถ่ายภาคสองอะคือพี่แหลมมาทำงานหนักมากเพราะว่า
ร้องเพลง
เออ
ทั้งเล่นดนตรีกลางคืนแล้วก็มาแบบคือเวลาการถ่ายมันก็
ใช่ สวิง
ใช่ครับแล้วก็ต้องมาแล้วก็แต่ละวันคือเราก็ใส่หนักด้วยเงี้ย
อ๋อ
จริงๆอย่างของพี่พุทธที่ระบายก็คือการเขียนบทอะไรอย่างนี้ด้วยใช่
อืม
ใช่ใช่ครับ
ไหมครับ
เออเหมือนระบายกับนักแสดงไงไม่รู้
ใช่
ฮะ
ผมว่านะไอ้ที่เป็นพวกผมอะเป็นพุทธหมดเลย
อ๋อ
เขามาฝากไว้พวกเรา
มันระบายเขียนบทให้
ระบายผม
พี่แหลมให้พี่บิ๊กเพราะว่าคือตัวเองเก็บกดไง
เออบทเดือดจริง
แล้วคุณมีเรื่องอะไรระบายไหม
โอ้โห เยอะเลยตอนไปเดินเสิร์ฟอาหารนะผมไปแอบเอากับข้าวลูกค้ามากินอย่างเงี้ย เมื่อก่อนทำงานด้วยกันไง
อ๋อเหรอ
เเสาร์อาทิตย์ต้องไปยกอาหารหาเงินไปเรียนพี่แหลมพี่บิ๊กผมก็ไปเดินยกอาหารเนี่ยเมื่อก่อนยกอาหารได้วันละสองร้อยก็อันนี้ยกอาหารมาปุ๊บมันก็จะมีพวกแบบจ้อปูอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ จบ
ชิ้นใหญ่ๆหน่อยบางทีมันเหน็บเข้าร่องนิ้วปุ๊บมันก็กำ พอมันกำเสร็จปุ๊บมันก็เดินเดินเดินไปปุ๊บใช่ป่ะเด็กเสิร์ฟก็หยิบลงไปหยิบหยิบปุ๊บมันก็รีบกำปุ๊บมันข้อเป่าปุ๊บพอมันเดินมาเจอผมเฮ้ยกูได้จ้อปูเว้ย ผมก็เลยบอกเอ้ยมากูก็มีนี่กูได้
อ่า
ชนของ
กุ้งมาตัวหนึ่งมาแลกกันอ่าเมื่อก่อน
เออเจ๋ง
น่ารักดีนะน่ารักดีนะ
จะเป็นอย่างนี้ อันนี้เรื่องจริงนี่คือ
คือเมื่อก่อนเนี่ยครับไปสามคนนะครับคือไปหาตังเรียนนะครับพี่
อืม
เศษอาหารที่แบบว่าคนเขากินเหลือก็โกยมากินในห้องน้ำกัน
กินกินตรงตรงนั้นก็ได้ไม่ต้องห้องน้ำหรอก
ก็ห้องน้ำไปละ
ห้องน้ำไปกินขี้ พูดเกินไป จริงๆหนังเรื่องนี้ต้องให้เครดิตพี่แหลมพี่บิ๊กเลยฮะ อ๋อ โทษทีฮะ
นี่พี่พุทธ
อ๋อพี่พุทธพี่พุทธโอเคลืมไปหนังเรื่องนี้เนี่ยต้องให้เครดิตพี่พุทธผมขอโทษขอโทษมามาด้วยเลย
เออพี่พุทธโดนแกล้งอ่ะ
เพื่อนผมไม่กวนตีน อะไรนะเพื่อน
โดนแกล้ง
เพื่อนเพื่อนผมมันกวนตีนอ่ะไม่เอาดิ
ไม่ไม่ไม่โทษโทษทีโทษทีโทษทีจริงๆพี่พุทธเนี่ยเป็นคนที่ถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้ดีมากคือเหมือนเหมือนเขาเอาเรื่องราวในชีวิตเขาอะใส่ลงไปด้วยแล้วไม่ได้เอาแค่เรื่องราวอย่างเดียวเขาเอาใจเขาใส่ลงไปด้วยอันนี้อันนี้จริงไหมฮะ
ครับ ครับสุดยอดครับ
ไม่ฮะคุณพูดตามบทคุณแล้วฮะ
สุดยอดครับ
บทคุณครับตาคุณนะ
เฮ้ยได้ข่าวคุณลงสนามด้วยกันเนี่ยเมื่อก่อน
ใช่ ใช่ใช่ครับ
ผมอะวิ่งเร็วกว่าวิ่งเร็วกว่าเขา
ฉาก จริงป่ะ
พอมีเรื่องปุ๊บผมวิ่งก่อนเลย
เห็นบอกว่าไอ้ฉากหมูจุ่มฉากภาคแรกนี่คุณไปเขาเนี่ย
อยู่ด้วยกันแต่ว่า
อ๋อเอานี่คุณเรียนอาชีวะดิ
ใช่ครับผมเรียนเรียนช่างเดียวเขาฮะเรียบร้อยฮะพี่แหลมสัมภาษณ์ คือคืออยู่อยู่ในในขณะที่เพื่อนเสียชีวิตอยู่ด้วยกันนะฮะในในในคืนเกิดเหตุ
อ๋อ
อืม
แต่พุทธเขาก็อาจจะพลิกสถานการณ์โดยหนังอ่ะจริงๆถ้าถ้าไม่มีเรื่องแบบดราม่าหนักๆนะมันก็ไม่สนุกใช่ไหมไม่ตื่นเต้น
ใช่ ใช่
ก็เออผมก็เลยใช้วิธีการว่าจากที่โยนลงจากรถเนี่ยกลายเป็นโดนยิงแทนโดนยิงแทนเพราะว่าผมก็อยากจะทำให้หนังเรื่องเนี้ยมันเอ้ย มึงต้องพูดดิ อะไรอ่ะ
พูดแหละคุณพูดแหละ
ไม่ได้คุณเป็นผู้กำกับ
คุณพูดเลยคุณพูด
ไม่ไม่ผมผมวันนี้ผมมาสัมภาษณ์คุณคุณคุณพูดคุณพูดอาตาคุณอ้าวหนังหนังเรื่องนี้อ่ะอ่ะไงฮะ
คุณพูดหมดแล้ว
ยังพูดได้ อย่างวันนี้เนี่ย
ครับ
อย่างวันนี้เนี่ยอย่างเพื่อนผมมาเนี่ยพี่แหลมมาพี่บิ๊กมาผมก็อวยพรเลย
ครับผม
เรื่องที่แล้วเนี่ยร้อยล้านเรื่องนี้ต้องมากกว่าร้อยหนึ่ง
ครับ
ไม่ไม่ไม่
ครับ
หนึ่งร้อยหนึ่งหนึ่งร้อยสอง
ครับ ครับ
จนถึงพันล้าน
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
หนังเรื่องนี้
ครับ
ภาคสองเนี่ย
ครับ
ให้อะไรกับคนดูบ้างครับ
ผมคิดว่าหนังเรื่องนี้ก็เป็นมุมหนึ่งนะมันเห็นชีวิตหลากหลาย
อืม
ชีวิตเด็กบ้านเห็นคนที่ขาดโอกาสอะหนังเรื่องนี้จริงๆเริ่มมาจากคำว่าโอกาสนะ
ใช่ใช่ใช่
โอกาสโอกาสที่จะได้ทำโอกาสที่จะได้เกิดโอกาสที่จะได้ได้พูดอะ
ครับ
เอ่อเรียกร้องหรือว่าส่งเสียงอะไรบางอย่างไปสู่สังคม
ครับ
เพราะนั้นหนังเองคงทำหน้าที่ของความบันเทิงแล้วก็เจตนาที่ดี ของคนที่เดินผ่านมาแล้วแล้วก็ไม่อยากให้เด็กที่ไม่รู้เดินซ้ำซ้ำรอยไปเพราะว่า
อืม ครับ
ที่บอกครับมันมีคนที่รอดและไม่รอดเราอยากให้ทุกคนรอดไป
ใช่
และเจอโอกาสที่ดีกว่า
ผมมองว่าแบบการให้อภัยเนี่ยมันจะเป็นการทำให้ทุกคนมองเห็นถึง ความเท่ของความดีอะ
อืม
นึกออกไหมครับเพราะว่ามันยากมากในยุคนี้ที่จะมีคนให้อภัยซึ่งกันและกันทุกคนแบบมองว่าเอ้ยของฉันสิทุกอย่างต้องเป็นของฉันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแบบแข่งแย่งชิงดีกันเกินไป
เพราะยุคนี้ก็เลือดร้อนเนอะแบบโอ้โหแบบแค่บีบแตรทีนึงก็ลงมาซัดกันแล้ว
ใช่เลือดร้อนครับ ถูกต้องพี่ผมก็เลยคิดว่าถ้าเราให้อภัยลงไปเอ้ยผมขอโทษพอดีว่าผมมาให้เหตุผลกันให้มากขึ้นแล้วให้
อืม จริง
ให้ความรู้สึกแชร์กันให้มากขึ้นแบ่งปันผมว่ามันใช่ใช่
ๆใจเขาใจเรา
ครับ
พี่ใจเขาใจเรา
จริงใจเขาใจเรา
ก็งั้นสั้นๆง่ายๆแบบเออขอโทษขออภัยกันไป
อืม
อืม
เพราะเราไม่มีใคร
แล้วก็
perfect ตั้งแต่นึกออกครับนึกออกไหม
ครับ ใช่
ใช่
ครับพี่เราก็เลยต้องแบบค่อยๆเรียนรู้ที่จะ
ใช่ใช่ ใช่
ดีไปด้วยกันอะไรเงี้ยครับพี่
อืม
ครับ
มึงบ้างกูบ้างสังคมอ่ะ
อืม
อืมใช่ฮะ
นะ ผิดบ้างถูกบ้างแต่คือพอเราอยู่ด้วยกันมันก็มีเพื่อนดีๆมีคนเอ้ย
ใช่ใช่
ดึงกันมาเฮ้ยอันนี้ได้เอ้ยฟังกันคุยกันเยอะ
ครับ
ใช่ครับ
อะไรเงี้ยครับ
หนังเรื่องนี้นะฮะสำคัญที่สุดก็คือตัวละครด้วย
ครับ
เรื่องบทนี้เรื่องรองอยู่แล้วนะฮะจริงๆผู้กำกับเนี่ยใครก็ได้ถ้าถ้ามีนักแสดงที่ดีผมว่าหนังยังไงก็เกินอยู่แล้วร้อยล้าน
เรื่องเรื่องหลักนะครับพี่
อะไรนะฮะ
เรื่องหลักนะครับพี่
จะเอาเหรอฮะเอาผมพูดผิดเหรอฮะ
ใช่ครับมันก็เป็นแก่นของหนังอยู่นะครับพี่
เอาอ๋อโอเค ไม่เราไอเราคนนอกไงเราก็ไม่รู้เราไม่รู้เรื่องหนังเอาเรามีสิทธิวิจารณ์น่ะคนดูก็วิจารณ์ได้เปล่าอ่ะ
ผู้กำกับสำคัญ เฮ้ย
ก็เราก็วิจารณ์ตามคนดูอ่ะคุณคุณเป็นผู้กำกับคุณต้องรับ
ได้ครับได้
เฮ้ยผมเถียงนะผมเถียงนะผมเถียงนะผู้กำกับสำคัญ
ฟังดิ เอาพี่แหลมพี่แหลมแป๊บนึงแป๊บนึงพี่อันอันนี้ร้านผมพี่ขอพี่แหลมอันนึงแล้วกันนะขอถล่มมันก่อน ฝากอะไรสำหรับคนที่มันจะเข้าไปดู
ถึงคนที่ ถึงคนที่จะเข้าไปดูนะครับคุณตัดสินใจได้ดีแล้วครับเพราะว่ามันจะเป็นหนังที่บันเทิงสนุกแน่นอนแล้วแล้วก็ได้ข้อคิดมีประโยชน์ด้วยครับ Good choice
Yes, ใช่
ส่วนคนที่ยังตัดสินใจไม่ได้นะฮะก็ไม่เป็นไรนะครับยังไงนะฮะผมเชื่อว่าถ้าหนังได้มีโอกาสถึงคุณคุณก็จะ enjoy มันเหมือนกันครับผมไม่มากก็น้อยครับ
สำหรับแฟนหนังภาคแรกอันนี้ก็ต่อยอดไปแล้วก็คนที่ติดตามอยู่ก็ไม่น่าจะผิดหวังเพราะว่าภาคนี้ผู้กำกับเองพูดพวกเราเองก็ทำการบ้านเยอะที่จะทำให้ภาคสองมันเดินทางเข้มข้นขึ้นไปอีกในเรื่องของการมีฉากที่อยากให้ทุกคนได้สนุกสนุกหมายความว่าปลดปล่อยไปกับกับหนังนะ
อืม
บางทีความรุนแรงในหนังเนี่ยมัน มันเหมือนเพลงหนักๆอ่ะเหมือนเหมือนคุณฟังเพลงมงคลอ่ะ
อืมเพลงร็อกเนี่ย อารมณ์มันเร้านะ
ใช่แล้วคุณก็ปลดปล่อยไปแล้วก็จบเท่านั้นเองปลดปล่อยไปกับหนังไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วปลดปล่อยไปกับหนังดีกว่าอะไรมา
ดีกว่าไปปลดปล่อยในที่ผิดที่ผิดทางอ่ะอ่ะ
เออใช่ บอกว่าทุกที่ทุกเรื่องครับมันมีให้เราปลดปล่อยได้หมดแหละ
ครับ
แต่ว่าคุณต้องเข้าถึงโอกาสในการที่จะรู้ว่ามันมีพื้นที่มากมายการดูหนังก็เป็นการปลดปล่อยผ่านตัวละครไปเอ้ยคุณอาจจะรู้สึกว่าเราเป็นคนนี้เป็นเราเลยอ่ะคุณปลดปล่อยไปกับบะก็ได้
อืม
คุณปลดปล่อยไปกับย่าก็ได้แล้วก็หนัง โฟร์คิง เนี่ยก็เหมือนจะเป็นหนังที่ทุกคนรอเพลงด้วยอย่างภาคที่แล้วก็มีเพลงที่บิ๊กเขาทำกับไททศมิกอัน
โทสมิธครับ
ครับ
นี้ก็มีเพลงที่ทำกันขึ้นมาบิ๊กก็
อ๋อพี่พี่แหลมร้องไหมเพลง
ใช่เราทำกันสองเพลงนะครับมีเพลง cover นะครับเอามาทำใหม่คือเพลงบางสิ่ง
ครับ
ของ วงดนตรีมอนด็อกอีกเพลงหนึ่งเขียนขึ้นใหม่ชื่อเพลงว่าร้องไปกับฟ้า
ก็จริงๆอยากจะฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ครับผมอยากจะบอกว่าทั้งทั้งตัวผมทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกคนตั้งใจกันมากๆแล้วก็ผมไม่รู้ว่าบ้านเราอาจจะมีโอกาสได้ทำหนังสไตล์นี้อีกนานแค่ไหนเพราะว่าจริงๆหนังสไตล์นี้ถ้าย้อนกลับไปสิบปียี่สิบปีมันมันไม่มีเลยครับค่อนข้างที่จะไม่มีแล้วก็ในต่างประเทศนะครับอย่างอเมริกาเออต่างๆนานาคือหนังแนวนี้เขาเขาค่อนข้างเยอะแล้วก็เขาอยากจะเล่าแง่มุมของของคนที่เคยผิดพลาดไปแล้วครับมามาให้ให้ดูว่าเส้นทางนี้ถ้าเดินไปจะเป็นยังไงแล้วก็จริงๆอะผมอยากจะฝากหนังไทยทุกๆเรื่องครับเพราะว่าตอนนี้อยากให้คนดูให้กำลังใจคนทำหนังกันนะครับผม
อืม อืม อืม
อืม
เชื่อว่าหนังนะครับมันจะเป็นอะไรบางอย่างที่ทำให้ต่างประเทศเขามองกลับมาที่บ้านเราว่าเออ
อืม
ประเทศไทยเรามีหนังที่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณพี่พุทธมากๆครับที่ให้ให้เกียรติมาที่ที่ร้านครับขอบคุณพี่แหลมครับขอบคุณพี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
บิ๊กด้วยครับครับผม หลังจากที่เทปออกไปเนาะแล้วใครดูหนังแล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะฮะคอมเมนต์อาจจะแบบผู้กำกับ ไม่พูดเลยอะไรเงี้ยได้ครับได้หมดเลยประมาณนี้แล้วกันนะฮะผมกับพี่ๆทั้งสามท่านเนี่ยลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคร
สวัสดีครับ
ครับผม
ับ